3เหตุผลที่ทำให้เราดวงตกนะคะ1เลยค่ะ คือเรามักจะตอกย้ำซ้ำๆเรื่องราวลบๆทุกๆซ้ำซากทุกวันค่ะว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ทำไมเราจึงทุกข์แบบนี้เราทำไมเกิดมามีกรรมเช่นนี้นะคะเมื่อเราตอกย้ำซ้ำแบบนั้นโอกาสที่เราจะดวงขึ้นไม่มีอยู่แล้วค่ะเพราะความเชื่อของเรามันไม่ได้เลยสิ่งที่2ค่ะคือคุณไปเชื่อค่ะคนที่ไม่ควรเชื่อค่ะว่าชีวิตคุณเกิดมาคุณต้องจนอยู่อย่างนี้คุณต้องมีหนี้อยู่อย่างนี้คุณต้องทุกข์ทรมานจนวันตายหรือคุณต้องใช้เวรกรรมจนชาติหน้าจึงจะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ชาตินี้หมดหวัง สิ่งที่3ค่ะคือปล่อยมันไปตามยถากรรมไม่คิดจะลุกขึ้นมารับผิดชอบชีวิตตัวเองเลยค่ะปล่อยมันไปอ่ะกูทำได้แค่นี้ก็แค่นี้ซึ่งจริงๆแล้วเรามีศักยภาพมากกว่านั้นค่ะแต่เราจำกัดขีดจำกัดของตัวเองด้วยคำว่าปล่อยมันไปเราคงทำอะไรไม่ได้อีกแล้วดังนั้นแก้ไขตัวเองนะคะเราทุกคนมีศักยภาพที่ทำได้มากกว่าที่เราคิดเราเก่งมากกว่าที่เราคิดค่ะครูจะเป็นกำลังใจให้นะคะ